ค่ะ มาพบกับ เจ เค โนะ นะคะนำเสนอบ้านสวนใครใครกำลังมองหาบ้านสวนไว้พักผ่อนนะคะ ต้องการแบบบ้านสวนไม่ไกลตัวเมืองนะคะ แปลงนี้เลยค่ะทุกท่าน บ้านปะอาวห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อยู่บนพื้นที่ขนาด สาม ไร่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ มีบ้านพักหลังใหญ่หนึ่งหลังและมีบ้านน็อกดาวน์อีก สาม หลังค่ะ ราคา หนึ่งล้านแปดแสน บาทค่ะทุกท่าน ราคาสุดคุ้มกันเลยนะคะ นอกจากจะได้พื้นที่ที่กว้างขวางแล้วยังได้ทำเลที่ดีด้วยค่ะ มีพื้นที่เหลือสามารถลงสวนปลูกต้นไม้เพิ่มเติมกันได้ด้วยนะคะ อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะทุกท่าน หนึ่งล้านแปดแสน บาท สนใจติดต่อสอบถามโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย ในวันนี้ เจ เค โนะ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ